สวัสดีCEO นะคะผู้บริหารระดับสูง ของแบงก์พาณิชย์นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาร่วมกันนะคะชี้แจง ให้กับ สื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนได้รับทราบถึงโครงการ AnyID นะคะก็ต้องเรียนว่าวันนี้จริงๆที่จัดแถลงข่าวเพราะว่าเริ่ม โครงการ AnyID เนี่ยเป็นโครงการที่ประชาชนให้ความสนใจมากแล้วก็เกี่ยวข้องกับประชาชนเป็นวงกว้างนะคะต้องยอมรับว่า มีผู้ให้ความสนใจมากแล้วก็ในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้เนี่ยมีทั้งข้อมูลที่ เป็นไปตามความเห็นของผู้แชร์ข้อมูลบ้างมีข้อเท็จจริงอยู่บางส่วนบ้างอะไรทำนองนี้ วันนี้ก็จะขออนุญาตนะคะ เล่าสู่กันฟังให้ เป็นการชี้แจงเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงนะคะ นั่นก็ต้องเรียนว่า ทุกท่านก็คงจะทราบกันมาระยะหนึ่งนะคะว่าธนาคารประเทศไทยแล้วก็รัฐบาลและก็สมาคมธนาคารและก็ผู้เกี่ยวข้องอีกหลายหลายท่านนะคะรวมทั้ง เทปป้าคือสมาคมของ e-wallet นะคะกระทรวง การคลังนะคะกรมบัญชีกลางกรมสรรพากรนะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะ ทุกท่านเนี่ยร่วมกันทำ ช่วยกันนะคะผลักดัน แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบการใช้เงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติพวกเราจะคุ้นกันในชื่อ National e-Payment Master Plan นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ขับเคลื่อนกันมาประมาณ6เดือนนะวันนี้เรามาถึงจุดสำคัญตอนหนึ่งละก็ต้องเรียนว่าธนาคารประเทศไทยกับสมาคมธนาคารรับเอาส่วนที่เป็นสองโครงการแรกของ National e-Payment คือ AnyID กับการขยายเครื่องรับบัตร EDC มาช่วยกันขับเคลื่อนและผลักดันนะคะ วันนี้ถึงจุดสำคัญคือการเปิดบริการโอนเงินและรับเงินแบบใหม่นะคะทุกท่านคุ้นกันในชื่อ AnyID แต่ก่อนนะตอนนี้เขามีชื่อแล้วนะคะเขาชื่อว่า พร้อมเพย์ ภาษาไทยนะคะ และชื่อภาษาฝรั่งก็คือ PromptPay นะคะ อันนี้ก็ชื่อนี้ก็ได้รับการคัดเลือกมาแล้วก็สื่อถึงบริการการโอนเงินที่สะดวกนะพร้อมทำธุรกรรมทางการเงินได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ผ่านช่องทาง ID ต่างๆได้นะคะคราวนี้ก็อยากจะกล่าวถึงหัวใจสำคัญของ พร้อมเพย์ ให้พวกเราทราบก่อนนะบริการ พร้อมเพย์ เนี่ย เป็นบริการที่ ทำให้ใครๆก็โอนเงินให้เราได้ โดยไม่ต้องถามเลขบัญชีของเราอีกแล้วนะคะ เลขบัญชีนี้มันจำยากนะคะแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือพวกท่านเมมกันอยู่แล้วในมือถือของท่านใช่ไหมคะแค่ท่านจะโทรหากัน ท่านก็สามารถใช้ ID ตัวนั้นนั่นแหละนะคะที่ได้ผูกกับเลขบัญชีฝากรับแล้วเนี่ยเป็นการโอนเงินให้กันได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกนะคะด้วยการจัดให้มีระบบกลางที่เชื่อมบัญชีเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ทุกธนาคาร กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือและเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะคะ ต่อไปจะโอนเงินให้ใครก็ใช้ได้2หมายเลขอันนี้แหละนะคะ ID การเริ่มใช้บริการพร้อมเพย์เนี่ย ก็จะมีบนสไลด์นะคะก็จะเห็นว่าประชาชนจะต้องเวลาไปลงทะเบียนน่ะ จะต้องมี ของจำเป็นอยู่3ตัว อันที่หนึ่งเลยคือ เลขบัญชีสมุดเงินฝาก เลขบัญชีสมุดเงินฝากนะคะ ใครจะเอาสมุดเงินฝากไปก็ได้ แต่หัวใจจริงๆมันอยู่ที่เลขบัญชีเพราะเดี๋ยวนี้หลายธนาคารเป็น bookless แล้วคือไม่มีบัญชีอีกแล้วหัวใจคือต้องมีเลขบัญชีนะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เลขมือถือ3ตัวนะคะ วิธีการไปลงทะเบียนนะวิธีการไปลงทะเบียนช่องทางที่ไปลงใช้บริการเนี่ย แต่ละแบงก์ก็จะมีหลากหลายกันไปนะคะก็เรียนให้สบายใจว่าทุกแบงก์ได้ส่งขั้นตอนกระบวนการมาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ ทีมธนาคารแห่งประเทศไทยก็ลงออกทำ Target Exam แล้วนะคะเพราะงั้นเรารวบรวมภาพแรกให้เห็นว่า ท่านสะดวกมากเลยท่านจะลงทะเบียนผ่าน ATM ก็ได้ ลงทะเบียนผ่าน internet banking ก็ได้ ลงทะเบียนผ่าน mobile banking ก็ได้ หรือง่ายที่สุดเลยแวะไปเยี่ยมสาขาเจ้าของบัญชีที่ท่านสะดวกนะคะ ก็จะสามารถลงทะเบียนได้นะคะ บริการพร้อมเพย์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยเดี๋ยวย้ำตรงนี้นะคะก็ต่อเมื่อประชาชน มีประชาชนมาใช้บริการในวงกว้าง ภาษาชาวบ้านก็คือ ถ้าเดี๋ยวลงทะเบียน นะแต่ว่าเพื่อน ที่ใช้มือถือไม่ได้ไปลงทะเบียนผูกกับบัญชีเขา เดี๋ยวโอนไปก็รับไม่ได้ เห็นภาพไหมคะเพราะงั้นก็อยากจะฝากว่าชักชวนกันมานะคะลงทะเบียนผูก ID ของท่านนะคะกับเบอร์บัญชีเสีย คราวนี้ เดี๋ยวฉันก็จะเรียนว่า ระบบกลางเนี่ยระบบกลางคือเวลาลงทะเบียนเนี่ยมันจะต้องมีระบบกลางของ National ITMX ที่เป็นคนเป็นถังกลางเรียกภาษาชาวบ้านอย่างนี้ก็แล้วกันเป็นถังกลางเนี่ย เขาจะพร้อมเปิดถังกลางให้ทุกแบงก์เอาข้อมูลไปลงเนี่ยวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะย้ำนะคะถังกลางจะเปิด 15 กรกฎาคม แต่อย่างไรก็ตามที ธนาคารใดก็ตามที่มีความพร้อมนะคะ ก็ เปิด pre-register ได้คือลูกค้าเริ่มเข้ามา register ได้กับธนาคารเพราะยังไงลูกค้าก็ต้องมา register กับธนาคารหน้าที่ของธนาคารคือ clean data ของคุณจับเป็น batch แล้วเอา batch เนี่ยไปใส่ในถังกลางแล้วในถังกลางเนี่ยก็จะต้องไปทำไป verify ให้ถูกต้องอีกทีหนึ่งนะมันมีขั้นตอนเรื่อง security อยู่เยอะนะเพราะงั้นก็เรียนว่าธนาคารไหนพร้อม เริ่มเปิดบริการให้ประชาชนเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมปีนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมแต่ถามว่าพอ 15 กรกฎาคมปั๊บเป็นจบใช่ไหมไม่ใช่โครงการนี้พอเปิดแล้วมันจะเปิดตลอดไปเพราะมันก็จะมีคนที่มีบัญชีใหม่มีคนที่เปลี่ยนมือถือมีคนที่ เด็กรุ่นหลังที่เรียนจบและเพิ่งจะผูกเบอร์มือถือมีรายได้มีอินคัมเข้ามานะคะไม่ใช่ก็ต้องเรียนย้ำว่า 1 กรกฎาคม pre-register 15 กรกฎาคมถังกลางพร้อมเปิดแล้วจะเปิดตลอดไปนะคะถังนี้จะเปิดตลอดไป นะคะ คราวนี้ สิ่งที่ต้องระวัง นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ช่วงต้นเนี่ยนะคะ เราขอว่า 1 ID ID แปลว่าอะไร ID คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ เลขมือถือก็ได้หมายถึงเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะนั่นคือคำว่า ID 1 ID นั้นผูกได้แค่ 1 บัญชีหลัก สำหรับรับเงินนะคะ1 ID ผูกได้แค่ 1 บัญชีหลักดูในรูปจะชัดเจนมากเลยนะคะ ใน A หนุมาน A เนี่ยนะ สามารถจะเอาบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ เอาหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้มาผูกกับบัญชีของธนาคารกได้นั่นหนึ่งรูปหนึ่งช่องทางนะ ไม่เอามาผูกรวมกันก็ทำได้นะ บัตรประจำตัวประชาชนผูกไว้ธนาคารหนึ่งนะ หมายเลขโทรศัพท์มือถือหนึ่งเบอร์ผูกกับอีกบัญชีหนึ่ง บางคนมีมากกว่าหนึ่งมือถือใช่ไหมคะ หนึ่งเลขหนึ่งหมายเลขอะนะ ก็ผูกได้อีกธนาคารหนึ่งข้อสำคัญ หนุมานบีเนี่ย ท่านผูกอะไรไว้กับอะไรจำให้ได้ก็แล้วกันเนาะ ไม่งั้นจะเป็นปัญหาว่าต่อไปนะคะ พวกที่สู่วัยเกษียณแล้วเนี่ยก็จะได้เบี้ยชราว่างั้นเถอะนะคะเขาเรียกอะไรฉันจำไม่ได้อะเบี้ยชราก็แล้วกันนะ ไอ้เจ้าเบี้ยชราเนี่ยมันจะผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะ ถ้าท่านผูกไว้กับแบงค์ไหนจำให้แม่นไม่ใช่ว่าพอถึงเวลารัฐบาลเขาจ่ายให้ท่านแล้วแต่ท่านก็ลุกขึ้นโวยวายบอกว่าท่านไม่ได้รับความจริงท่านลืมเพราะท่านไปผูกไว้อีกแบงค์หนึ่งนะคะเช็คให้ถูกแบงค์อย่าลืมก็แล้วกันเนาะ อีกอันหนึ่งบางคนบอกว่าเอ้ย ฉันค้าขายนะหรือว่าฉันให้เบอร์มือถือของฉัน กับแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน ให้ที่บ้านไว้เบอร์หนึ่งให้อีกบ้านไว้อีกเบอร์หนึ่งให้ อีกธุรกิจไว้อีกเบอร์หนึ่งนะคะ อยากจะผูกบัญชีเดียวไม่อยากยุ่งไม่อยากมีหลายบัญชีทำได้ไหมตอบว่าทำได้เพราะงั้นหัวใจคือ1เลขหมายผูกได้1บัญชีแต่1บัญชีอยู่สามารถจะใช้หลายหลาย ID ผูกได้อันนี้ชัดเจนนะคะอันนี้เพื่อความสะดวกนะคะ ค่ะไปต่อค่ะ หลายคนก็อยากรู้นะว่า ทำไมต้องทำไอ้ Any ID อ่ะ ของที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ Mobile Banking Internet Banking ก็สะดวกระดับหนึ่งใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าใช่นะคะแต่ประโยชน์ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือการโอนเงินและการรับเงินในชีวิตของประจำวันของตัวเราจะสะดวกมากขึ้นนะคะคุณเงินโอนเงินให้ครอบครัวก็ได้โอนเงินให้เพื่อนฝูงก็ได้ใช้มือถือกันนี่แหละนะคะ ที่สำคัญก็คือ ส่วนของการรับเงินจากภาครัฐเช่นสวัสดิการเงินช่วยเหลือเงินคืนภาษีจะรับตรงเข้าบัญชีเหมือนกันด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านที่ผูกไว้กับบัญชีเงินฝากนั้นๆและที่สำคัญประชาชนมีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วน และทุกคนพวกเราทุกคนนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงยกเลิกการผูกบัญชีได้ง่ายๆและสามารถที่จะเลือกใช้บริการได้อย่างเป็นอิสระสมมุติวันนี้ท่านผูกแล้วกับบัญชีแบงค์นี้ต่อไปอีกแบงค์หนึ่ง offer ดีกว่ามีบริการที่หลากหลายกว่าท่านใช้บริการนั้นเป็นบริการหลักมากกว่าท่านก็ไปเปลี่ยนได้เลยนะคะไปทำ register เปลี่ยนได้เลยขอเปลี่ยนไปอยู่อีกแบงค์หนึ่งได้นะคะ ขอไปอีกหน้าเลย นะ อันนี้อยากให้ดู อันนี้คือข้อดีของ Any ID โทษของ พร้อมเพย์ นะคะ พร้อมเพย์ เนี่ยจะใช้ในชีวิตประจำวันเลย ต่อไปไปทานข้าวกันไป โอนแทนที่คุณจะต้องนับเงินใช่ไหมไปทานข้าวกันอาจจะจ่ายเงินนับเงินให้กันเนี่ยไม่ต้องละ เราสามารถจะใช้ พร้อมเพย์ เนี่ยจ่ายได้เลย คุณขึ้นรถแท็กซี่ ต่อไปคุณก็ถ้าแท็กซี่เขาจะติดเบอร์มือถือที่เขาผูกกับบัญชีไว้ แล้วก็สามารถจะจ่ายตรงนั้นได้เลย เพราะมันจะมี SMS เนี่ยกลับมาที่มือถือของแท็กซี่คันนั้นๆ ท่านก็ไม่ต้องแบบหาเงินสดอีกแล้ว ไม่ต้องแย่แล้วต้องไปจอดถึงบ้านก่อนนะ รอก่อนนะ วิ่งไปหาเงินสดเกิดขึ้นบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เพราะเงินสดไม่มีบ้าง มีใบใหญ่มั่ง แท็กซี่ไม่มีทอนบ้างใช่ไหมคะ อันนี้คือชีวิตประจำวัน ถ้าต่อไปเราใช้กันทุกคน แท็กซี่ก็มีมือถือ แท็กซี่ก็รับเงินท่านได้สบายๆ ไม่เดือดร้อนเดี๋ยวพยายามยกตัวอย่างนะคะ ง่ายๆ แท็กซี่ไปซื้อของจ่าย tax นะคะ ไปโรงพยาบาล ไปต่างๆ แทนที่คุณต้องใช้เงินสด คุณต้องใช้เงินสดแล้วนะ คุณใช้ตัวนี้ได้นะคะ คราวนี้ ทุกคนก็จะบอกว่า แล้ว หัวใจสำคัญน่ะมันอยู่ที่ค่าธรรมเนียม อย่างท่านพูดเสมอๆว่า payment น่ะมันจะดีมันจะปลอดภัยยังไงก็ตามทีนะ มันต้องถูกด้วย มันต้องถูกพอที่ท่านจะเลิกเดินไปเบิกเงินที่ตู้ ATM ถูกไหมคะ เพราะว่าจริงๆ ค่าธรรมเนียมนี่มัน distort อยู่นิดๆนะ ท่านเดินไปเบิกเงินที่ตู้ ATM แบงก์พาณิชย์น่ะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการไอ้เจ้าตู้ ATM กับเงินสดเนี่ยมหาศาล แต่เขาให้คุณฟรี นะฟรีมาโดยตลอด ซึ่งดิฉันคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย ถ้าจะดูเรื่องค่าธรรมเนียมให้เป็นธรรมเนี่ยมันต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง เช็คใช้ 15 บาท จริงๆ ต้นทุนแพงกว่านั้นเยอะ 50-90 บาทนะคะ ต่อเช็ค 1 ใบที่ process ทั้งที่เราทำ iCash แล้วก็ตามทีนะคะ ต้นทุนแพงขนาดนั้น เพราะงั้นต่อไปดิฉันก็ฝากไว้ด้วยว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวค่าธรรมเนียมเนี่ยทางท่านประธานสมาคมก็คงจะมา เล่าให้พวกเราฟังในรายละเอียดนะคะ ท้ายที่สุดเลยนั้นต้องขอขอบคุณ CEO ทุกท่าน ขอบคุณสมาคมธนาคารไทยนะคะ ขอบคุณทีมทำงานของสมาคมที่เหนื่อยด้วยกันมาอย่างมาก ขอบคุณ PSO ที่เข้ามาช่วยเราทำงานนะคะ เราเหนื่อยกันมา 6 เดือน ก็เรียกว่าเดนต้องคิดว่าอันนี้เป็นความสำเร็จอย่างยิ่งอันนึงนะคะ ขอบคุณ National ITMX ด้วยที่ต้องลุกขึ้นมาทำถังกลางนะคะให้เป็น Infrastructure ซึ่งจากนี้ต่อไปพอเราทำ Any ID ของประชาชนก่อนนะคะ ไอ้ตัว พร้อมเพย์ เนี่ยณ Day 1 ที่เราเปิดเนี่ยจะเป็นประชาชนโอนประชาชนก่อนนะคะ ธุรกิจจะเป็นต่อไปนะคะธุรกิจก็ขอให้ถังประชาชนนิ่ง cleansing ได้แล้วเนี่ยพอไปธุรกิจก็จะไม่ยากแล้วก็จะง่ายนะคะก็จะใช้เวลาไม่นานตั้งความหวังว่าอย่างนั้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินใหม่ของประเทศเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนเพิ่มความสะดวกเพิ่มประสิทธิภาพสนับสนุน Digital Economy Digital Government ให้เป็นอย่างดีและก็ลดการใช้เงินสดได้สุดท้ายนะคะขอบคุณค่ะ
เรียนท่านรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คุณทองอุไรลิ้มปิติ ท่านผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารธนาคารพาณิชย์ ทุกๆแห่งและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาต ขอบคุณนะครับ ท่านผู้บริหารธนาคารพาณิชย์ทุกท่านนะครับที่แล้วก็ทีมงานตลอดจนผู้เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานชิ้นนี้ออกมาจนถึงวันนี้นะครับ และนอกจากนั้นในวันนี้ก็ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้มาร่วมกันอยู่ในตรงนี้แล้วก็พร้อมที่จะตอบคำถามและให้ข้อมูลกับท่านต่างๆที่ ยังหากจะมีข้อซักถามใดๆนะครับ จากที่ท่านได้รับทราบจากท่านรองผู้ว่าการไปแล้วนะครับว่าความเป็นมาของระบบ AnyID ที่เราได้ใช้ชื่อใหม่ว่าพร้อมเพย์นะครับ ผมคงไม่ต้องแนะนำอะไรนะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการนี้อีก แต่ผมขออนุญาตเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบเพิ่มเติมว่า สมาคมธนาคารไทยได้ริเริ่ม ที่จะพัฒนาระบบการชำระเงินสำหรับรายย่อยตามแผน 5 ปีมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2558 และในปลายปี 2558 รัฐบาลก็ได้ริเริ่มโครงการ National e-Payment ซึ่งเป็นในทิศทางที่สอดคล้องกัน สมาคมธนาคารไทย ธนาคารพาณิชย์ และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ต่างก็ให้การสนับสนุนโครงการ National e-Payment ของรัฐบาลมาตลอด เพราะเล็งเห็นว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจต่อประเทศ ทำให้ธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงินมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย โปร่งใส และจะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการจัดการเงินสดของประเทศ ตั้งแต่การพิมพ์ธนบัตร การจัดส่ง การจัดเก็บ การจัดการต่างๆ รวมทั้งจะลดการใช้เช็คได้ในอนาคต ซึ่งสมาคมธนาคารไทยได้เคยมีการศึกษาถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการนำระบบการชำระเงินแบบ e-payment มาใช้ให้แพร่หลาย จะสามารถลดต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆของประเทศได้ปีละหลายหมื่นล้านบาท และเมื่อพิจารณาถึงประโยชน์ต่อภาคประชาชน ภาคธุรกิจ และภาครัฐแล้วจะเห็นว่า ภาคประชาชนจะสามารถเข้าถึงบริการการชำระเงิน ได้อย่างสะดวกรวดเร็วผ่านช่องทางและบริการการชำระเงินที่หลากหลาย ทั้งการโอนเงินการรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ เงินสวัสดิการหรือเงินคืนภาษี โดยจะได้รับเงิน ได้โดยตรงผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีที่ลงทะเบียนไว้ ภาคธุรกิจจะเพิ่มโอกาสในทางธุรกิจจากการที่ลูกค้าสามารถชำระเงินได้สะดวกรวดเร็ว ภาครัฐจะเพิ่ม ประสิทธิภาพในการโอนเงินจากภาครัฐสู่ประชาชนโดยใช้เลขประจำตัวประชาชนที่สะดวกและถูกต้อง ในการสนับสนุนโครงการของ National e-Payment นี้ธนาคารต่างๆและบริษัท National ITMX ได้ดำเนินการเรื่องใหญ่ๆ3เรื่องคือ เรื่องแรกเรื่องการลงทุน ธนาคารต่างๆและบริษัท National ITMX ได้ลงทุนพัฒนาระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการระบบการชำระเงินแบบ e-payment รวมทั้งบริการพร้อมเพย์เพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้บริการโดยเฉพาะจุด จากอุปกรณ์โมบายและอินเทอร์เน็ต รวมทั้งมีความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลและระบบตามมาตรฐานชั้นนำในระดับสากล เรื่องที่2ในด้านราคาค่าธรรมเนียม ธนาคารต่างๆได้มีการพิจารณากำหนดเพดานอัตราค่าธรรมเนียมการโอนเงินและการชำระเงินของบริการพร้อมเพย์ ให้เอื้อต่อการส่งเสริมการใช้ e-payment ของประชาชน โดยจะนำอัตราค่าธรรมเนียมนี้มาใช้เมื่อเริ่มให้บริการภายในปีนี้ ในขณะเดียวกันก็ได้กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมที่จะเก็บจากการใช้บริการที่เกี่ยวกับธุรกรรมที่เป็นเงินสดซึ่งมีต้นทุนสูง โดยจะนำมาใช้ในปี 2562 ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ลูกค้าหันมาใช้บริการ e-payment แทน สำหรับค่าธรรมเนียมของบริการพร้อมเพย์นี้มีตั้งแต่การไม่คิดค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนเงินรายย่อยเพื่อสนับสนุนให้เกิดการใช้ e-payment ในชีวิตประจำวัน และมีการคิดค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากสำหรับการโอนเงินอื่นๆซึ่งการที่ธนาคารต่างๆกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมของบริการเหล่านี้ในอัตราที่ต่ำเพราะเห็นว่าการลงทุนให้ประเทศไทยก้าวข้ามไปสู่ระบบ e-payment ที่จะสร้างประสิทธิภาพในเรื่องต่างๆต่อไป เรื่องที่ 3 ที่เราร่วมกันดำเนินการเพื่อการสนับสนุน National e-payment คือสมาคมธนาคารไทย และธนาคารต่างๆจะช่วยกันดำเนินการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ลูกค้าประชาชนมีความเข้าใจและเห็นประโยชน์ของโครงการ National e-payment และชักชวนให้ลูกค้าประชาชนมาลงทะเบียนเพื่อใช้บริการพร้อมเพย์เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆและเข้ามาใช้บริการให้เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการ National e-payment ต่อไป สำหรับความพร้อมที่จะให้บริการนั้น ความพร้อมเรื่องแรกคือการรับลงทะเบียนเพื่อใช้บริการพร้อมเพย์หรือที่เราเคยเรียกว่าลงทะเบียน AnyID นั้น ธนาคารทุกแห่งมีความพร้อมแน่นอนในวันที่ 15 กรกฎาคม ธนาคารบางแห่งอาจจะเริ่มรับลงทะเบียนล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ และช่องทางที่สามารถลงทะเบียนก็มีหลายหลาก ตั้งแต่สาขาของธนาคารตู้ ATM Internet Banking และ Mobile Banking แล้วแต่ธนาคารแต่ละแห่งจะกำหนด โดยการลงทะเบียนก็จะไม่ยุ่งยากเพียงเลือกช่องทางที่ท่านสะดวก และเตรียมข้อมูลและหลักฐานที่เกี่ยวกับบัญชีเงินฝาก บัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่จะใช้ อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เกี่ยวกับการลงทะเบียนที่แตกต่างกันบ้างในแต่ละธนาคาร ซึ่งลูกค้าจะสามารถสอบถามรายละเอียด ได้จากธนาคารที่ใช้บริการ ความพร้อมในเรื่องที่ 2 คือวันเริ่ม ใช้บริการวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ โดยประมาณธนาคารจะพร้อมให้บริการพร้อมเพย์สำหรับการโอนเงิน สำหรับบริการอื่นๆตามแผนของโครงการ National e-Payment ก็จะทยอยออกมาให้ใช้กันต่อไป ก่อนหน้านี้ ท่านสื่อมวลชนถามผมมากว่าเมื่อมีบริการใหม่นี้แล้ว บริการโอนเงินอื่นๆของธนาคารจะเป็นอย่างไร จะยังมีอยู่ไหม ผมขอเรียนว่าบริการเดิมของธนาคาร ยังคงมีอยู่ต่อไปนะครับ เพราะลูกค้าคงไม่สามารถเปลี่ยนมาใช้พร้อมเพย์ได้ทันที จะต้องใช้เวลากว่าจะลงทะเบียนเข้ามาอยู่ในระบบใหม่ทั้งหมด และสื่อมวลชนก็จะถามผมต่อไปว่า แล้วบริการเดิมจะปรับราคาหรือไม่ ตอนนี้ต้องขอเรียนเลยนะครับว่าเราจะคงราคาของบริการเดิมนะครับ ย้ำว่าคงราคาของบริการเดิมไว้เพราะบริการแต่ละแบบจะมีโครงสร้างค่าธรรมเนียมหรือรายละเอียดที่แตกต่างกัน และถ้าลูกค้าอยากใช้พร้อมเพย์ก็ต้องรีบมาลงทะเบียน เพื่อใช้ของใหม่แทนทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองนะครับ ผมเชื่อว่าด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเราจะสามารถดำเนินการเปลี่ยนแปลงระบบการชำระเงินของประเทศไปสู่ระบบ e-payment ที่ใช้เงินสด ได้น้อยลง และในนามของสมาคมธนาคารไทย ผมขอขอบคุณรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารสมาชิกทุกธนาคาร สถาบันการเงินของรัฐนะครับ และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ริเริ่มและผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในระบบการชำระเงินของประเทศในวันนี้ เพื่อให้ก้าวไปสู่สังคมดิจิทัลที่ช่วยส่งเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนในอนาคต ตอนนี้ก็จะขอ อธิบายเรื่องค่าธรรมเนียมบริการพร้อมเพย์นะครับ ก็ตามตารางที่ปรากฏบน จอนะครับว่าค่าธรรมเนียมก็คิดง่ายๆนะครับว่า เป็นการโอนเงินระหว่างบุคคลธรรมดานะครับระหว่างบุคคลธรรมดาแปลว่าผู้ส่งก็บุคคลธรรมดาผู้รับก็บุคคลธรรมดานะครับเราก็จะกำหนดค่าธรรมเนียมเป็นช่วงนะครับในเรื่องนี้ก็คือการโอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือช่วงแรกนะครับถ้าหากว่าท่านใดโอนเงินไม่เกิน 5,000 บาทต่อรายการเนี่ยนะฮะเราไม่เก็บค่าธรรมเนียม ก็คือฟรีนะครับทุกรายการนะครับในช่วงที่2ก็คือถ้าหากมากกว่า 5,000 บาทถึง 30,000 บาทต่อรายการจะเก็บไม่เกิน2บาทต่อรายการนะครับช่วงที่3ก็คือหากมากกว่า 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อรายการ ก็จะเก็บไม่เกิน5บาทต่อรายการนะครับ ในช่วงสุดท้ายก็คือมากกว่า 100,000 บาทถึงวงเงินสูงสุดนะครับแล้วแต่ แต่ละธนาคารจะเป็นผู้กำหนดจะเก็บไม่เกิน10บาทต่อรายการสำหรับอันนี้ก็เป็นรายการเรื่องค่าธรรมเนียมพร้อมเพย์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเปิดให้ใช้บริการระบบก็คงประมาณปลายเดือนตุลาคม ขอขอบคุณครับ